นี่ฝูงควายป่าหรือเรียกว่า Bison นะครับ ควายใน Yellowstone ที่อเมริกานะครับ ออกมาเป็นฝูงประมาณห้าสิบตัวนะครับ เยอะมากนะครับ ไม่บ่อยนะครับที่ขับมาแล้วจะเจอออกมาเป็นฝูงอย่างนี้นะครับ นี่ตอนเที่ยงนะครับ ส่วนมากก็บอกมาหน้าอื่นนะครับจะเจอตอนเย็นๆนู่นนะครับ ตอนนี้ฟ้า แดดออกด้วยก็ ยิ่งดีเลยนะครับ มีรถนะครับขับมาก็จอดดูนะครับถ้าเห็นก็รีบจอดดูเลยนะครับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บไว้
ดีใจได้มาเห็น
มาเจอมาต้อนรับเลยเนี่ย
I know.
มีแม่น้ำอย่างนี้นะครับ น้ำไหลผ่านรอบๆนี้เลยนะครับทั้ง Yellowstone คนเขาก็จะมาตกปลาด้วยนะครับ พวกตกปลาที่นี่ต้องมีไลเซนส์นะครับใบอนุญาตนะครับ ดูนะครับโน่นเลย ฝูง ควายป่า Bison ที่อเมริกานะครับคุณผู้ชม ว้าว Beautiful and amazing Yellowstone. อยากเห็นอะไรที่แปลกๆ เปิดหูเปิดตา รับชม สิ่งที่ เกิดขึ้น ในอเมริกานะครับกด ติดตามกด subscribe Life in U S A by เฮียเบิ้มลาสเวกัสนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ See you next time.